สภาพพื้นที่และทรัพยากรดินภาคตะวันออกเฉียงเหนือ สภาพภูมิประเทศของภาคตะวันออกเฉียงเหนือเป็นที่ราบลาดเทไปด้านทิศตะวันออกของภาคและทิศเหนือของภาคจะมีเทือกเขาภูพานกั้นระหว่างแอ่งโคราชและแอ่งสกลนคร ดินบริเวณที่ลาดเชิงเขาหรือเนินเขาเป็นดินเหนียวสีแดงระบายน้ำได้ดีเหมาะสำหรับการปลูกพืชไร่หรือไม้ผลเช่นชุดดินปากช่อง ชุดดินโชคชัย ส่วนดินในบริเวณพื้นที่เกือบราบที่เป็นวัสดุตกค้างจากการสลายตัวของหินทรายจะเป็นดินทรายส่วนใหญ่ใช้ปลูกอ้อยมันสำปะหลังเช่นชุดดินมหาสารคามเป็นดินร่วนปนทรายเช่นชุดดินยโสธร ชุดดินโคราช ดินในที่ลุ่มที่สำคัญในภาคตะวันออกเฉียงเหนือที่ใช้ทำนากันมากเป็นดินร่วนปนทรายเช่นชุดดินร้อยเอ็ด ที่เป็นดินเหนียวเช่นชุดดินพิมาย ดินในที่ดอนที่มีปัญหาเรื่องดินตื้นมีลูกรังปนมากเกษตรกรใช้ปลูกพืชไร่และปลูกยางพาราในเขตอีสานตอนบนเช่นชุดดินโพนพิสัย ชุดดินบรบือ ดินและสภาพที่ดินบริเวณสำนักงานพัฒนาที่ดินเขตสาม สพขสาม สพขสาม ตั้งอยู่ในบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีพื้นที่ดำเนินงานครอบคลุมจังหวัดนครราชสีมา ชัยภูมิ บุรีรัมย์ สุรินทร์ จากภาคตัดขวางทางด้านตะวันตกของภาคที่มีแนวเทือกเขาวัตถุต้นกำเนิดดินเกิดจากการสลายตัวของหินทรายหรือหินตะกอนเนื้อละเอียดดินส่วนใหญ่เป็นดินตื้นบริเวณต่อมามีลักษณะพื้นที่ที่เรียกว่าดินบริเวณที่ลาดเชิงเขาหรือเนินเขาเป็นดินเหนียวสีแดงระบายน้ำได้ดีเช่นชุดดินปากช่อง เป็นดินร่วนปนทรายเช่นชุดดินยโสธรเหมาะสมกับการปลูกพืชไร่หรือไม้ผลถัดมาเป็นที่ราบบริเวณกว้างวัตถุต้นกำเนิดดินเป็นพวกตะกอนน้ำพาใช้ในการทำนาเป็นส่วนใหญ่ได้แก่ดินทรายบนดินร่วนเช่นชุดดินอุบล หรือดินเหนียวเช่นชุดดินพิมายบางพื้นที่เป็นดินปัญหาที่ได้รับอิทธิพลจากเกลือทำให้เป็นดินเค็มเช่นชุดดินกุลาร้องไห้ และชุดดินทุ่งสำริด ดินในที่ลุ่มบางพื้นที่มีปัญหาเรื่องดินตื้นมีลูกรังปนมากเช่นชุดดินพล ส่วนดินในบริเวณพื้นที่ดอนจะเป็นดินทรายส่วนใหญ่ใช้ปลูกอ้อยมันสำปะหลังเช่นชุดดินมหาสารคาม และชุดดินน้ำพอง